สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานตัว Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการใช้งานตัวฟังก์ชัน XLOOKUP นะครับ ซึ่งขยายความสามารถของ VLOOKUP กับ HLOOKUP รวมถึงพวก Index กับ Match เนี่ยไปอีกไกลเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ถ้าจะใช้งานนะครับ จะต้องมีตัว Excel บน Office หรือว่า Microsoft 365 นะฮะอย่างเช่นเครื่องผมเนี่ยเวอร์ชันอัปเดตเดือน Jan ปี 2020 เนี่ยถึงจะใช้ตัวนี้ได้ ลองมาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้ผู้ใช้นะครับ ใส่ชื่อจังหวัดเป็นภาษาอังกฤษเข้าไป แล้วก็หาชื่อว่าเป็นภาษาไทยอะไร อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมใส่คำว่าตัวสงขลาละกัน แล้วผมต้องการหาว่าชื่อภาษาไทยอะไร คราวนี้เนี่ยผมก็สามารถใช้ตัว XLOOKUP พิมพ์เท่ากับ XLOOKUP แบบนี้เข้าไป แล้วเราบอกว่า lookup value คือตัวนี้เอาสงขลานะครับ มาหาว่าสงขลาเนี่ยอยู่ในแถวไหนของช่วงข้อมูลที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับพอหาแล้วนะครับ จะเอาค่าที่อยู่แถวตรงกับมันที่เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ก็คือ return array นั่นเองนะครับผมเลือกไว้แบบนี้กด Ctrl Backspace กลับขึ้นมาข้างบนดูนะครับ กด Enter เห็นไหมครับ ผมก็จะได้ชื่อจังหวัดสงขลาขึ้นมา ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าข้อมูลเรานะครับเรียงอยู่แบบนี้เนี่ยเราจะทำ VLOOKUP ตัวชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ส่งชื่อภาษาไทยเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะ VLOOKUP เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเอาคอลัมน์ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ คือเป็นการ lookup จากซ้ายไปขวา ตัวที่เปรียบเทียบต้องอยู่ด้านซ้ายสุดของข้อมูลเสมอ แต่พอเป็น XLOOKUP เนี่ยเราจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะสลับกันนะครับ ใส่ชื่อภาษาไทยแล้วก็ให้แสดงชื่อภาษาอังกฤษออกมาเนี่ย ถ้าเป็นอันนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ดูสมัย VLOOKUP ละกันนะครับ อันนี้ผมขอใส่สงขลาเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเขียนให้ดูแบบ VLOOKUP ให้ดูนะครับ VLOOKUP ตัวนี้ใช่ไหมครับ คอมมาแล้วก็ table array เนี่ยเราจะสนใจตัวที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเราก็เลือกแบบนี้ กด Ctrl Backspace ใช่ไหมครับ พูดง่ายๆเอาค่าสงขลามาเทียบกับคอลัมน์ซ้ายสุดนะครับ แล้วก็พอได้เสร็จปุ๊บจะส่งค่าคอลัมน์ที่ 2 กลับมา และอันนี้เป็นตัว exact match แบบนี้ ถ้าเขียนด้วย VLOOKUP ใช่ไหมครับ เราสงขลาตรงนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเขียนด้วย XLOOKUP อีกรอบแล้วกันนะครับ XLOOKUP เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูง XLOOKUP ตัวสงขลาแบบนี้ แล้วก็ lookup array เนี่ยจะเป็นแค่คอลัมน์เดียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้า lookup เจอนะครับ เอาสงขลาไป lookup กับภาษาไทยเนี่ย แล้วก็ให้ส่งค่าเป็นคอลัมน์ชื่อภาษาอังกฤษกลับมา แบบนี้นะครับ ถ้า XLOOKUP เขียนแค่นี้นะเห็นไหมครับ ได้คำตอบเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้ว XLOOKUP เนี่ยวิธีการทำงานของมันนะครับ ก็เหมือนกับตัวเอา index กับ match มาผสมกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมใช้ตัว match นะครับคำว่าสงขลาเนี่ยว่าสงขลาอยู่ที่บรรทัดไหนของข้อมูลอันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ match แบบ exact match แบบนี้ ก็คือสงขลาอยู่ที่บรรทัดที่ 11 ของข้อมูลตรงนี้นะครับเนี่ยตัวสงขลาเป็นบรรทัดที่ 11 นะครับ พอได้บรรทัดที่ 11 แล้วเราก็ค่อยมาบอกว่าตรงนี้ก็เป็น index นะครับ อันนี้เขียนผสมกัน index ของข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ตัวภาษาอังกฤษแล้วเราก็บอกว่าเอาแถวที่ 11 นะครับ เนื่องจากว่าตัวคอลัมน์ B เนี่ยมีคอลัมน์เดียวเราบอกแค่นี้ก็พอ เราก็ได้คำตอบออกมาเหมือนกัน อันนี้ก็คือวิธีการทำงานของตัว XLOOKUP แบบที่เป็น exact match นะครับคราวนี้นะครับใน XLOOKUP ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ คือทำงานเหมือนกับว่าเป็น approximate match เนี่ย อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาอันหนึ่งเป็นแบบ population size แล้วกัน ว่าถ้าจังหวัดที่มีประชากรเยอะๆ ก็บอกว่าเป็นใหญ่กลางเล็กคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมเขียนนี้ small medium แล้วก็ large แล้วกัน สมมุติว่า small เนี่ย ผมบอกว่าประชากร 0 แต่ไม่ถึง 500,000 แล้วก็ถ้าเกินล้านหนึ่งมากกว่าเท่ากับล้านหนึ่งจะเรียกว่าจังหวัดขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม format ให้มีตัวคอมมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้คลิกขวามา format cells แล้วก็เลือก number ตรงนี้ทศนิยมไม่มี แล้วก็ให้มีตัวคอมมาคั่นแบบนี้ แล้วก็เราก็มาดูอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างคอลัมน์นี้นะครับ ให้มีค่า small medium large เนี่ย ผมก็ทำแบบนี้นะครับ x look up look up value ก็คือจำนวนประชากรนะฮะ แล้วก็ตัว lookup array ก็คืออย่างเช่นเอาค่าของกรุงเทพเนี่ย5ล้าน6ตรงนี้นะครับ มาเทียบกับข้อมูลช่วงตรงนี้ อันนี้คือเขียนสไตล์ XLOOKUP จะเป็นแบบนี้นะครับพอ lookup ได้เสร็จปุ๊บก็จะให้ส่งค่าตัวนี้ small medium large ออกมา แล้วคราวนี้เราต้องผ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวถัดมาบอกว่าถ้าหาไม่เจอจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ผมบอกว่า not found พิมพ์แบบนี้เข้าไป แล้วตัว match ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว match ข้อมูลแบบเป็นช่วงนะครับ ในนี้เนี่ยเราจะเลือกถ้าเขียนสไตล์ VLOOKUP นะครับ เราต้องผ่านค่านี้คือ-1เข้าไป คือ match ถ้าเจอเป๊ะๆเลยก็เป็น exact ถ้าไม่เจอก็คือเอา next smaller item next smaller item อย่างเช่น 5 ล้านนะครับ มาหาช่วงในนี้เนี่ย 5 ล้านมันอยู่เกินล้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอเกินล้านหนึ่งมันก็คือเอาตัวน้อยกว่า5ล้าน6ตรงนี้ก็คือ 1 ล้านก็คือความหมายแบบนี้ นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าตัวเลขเป็น 600,000เนี่ย มันก็จะได้ตัว medium นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็บอกตรงนี้ผ่านค่า-1เข้าไป แล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้เห็นไหมครับ กรุงเทพเนี่ย เนื่องจากอันนี้มันเกินล้านหนึ่งนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วผมก็ copy ลงมา อ๋อเดี๋ยวโทษทีนะครับ สูตรตรงนี้ลืม fix ไว้นะครับ ตัวพวกนี้ผมต้อง fix ไว้ กดฟังก์ชัน key F4 นะครับ fix พวกนี้ไว้ นะ แบบนี้ แล้วเราค่อย copy สูตรตรงนี้ลงมา เห็นไหมครับ เราจะได้จังหวัดเนี่ย ที่ประชากรเกินล้านหนึ่ง เราเรียกว่าจังหวัดขนาดใหญ่ถัดมาเป็นกลางแล้วก็เล็กพอดีอันนี้ข้อมูลผมเรียง จังหวัดตามตัว population อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยออกมาแบบนี้ อันนี้สมมุติผมเรียงตามชื่อภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นว่าฟังก์ชันนี้มันทำงานได้จริงๆ ผมก็มาสักตัวใดตัวหนึ่งของ ตัวชื่อจังหวัดที่เป็นภาษาอังกฤษ มาตรงนี้มา data นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมใช้ฟิลเตอร์อย่างนี้ดีกว่า ง่ายดีนะครับ คลิกฟิลเตอร์ตรงนี้แล้วผม มาเลือกตรงนี้เรียงจากชื่อ A ถึง Z นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยจังหวัดตัว A นะครับอำนาจเจริญตรงนี้ population น้อย เห็นไหมครับ เราจะได้แบบนี้ อ่ะคราวนี้ในนี้นะครับมันเรียงได้อีกแบบหนึ่ง สมมุติผมจะเขียนความหมายใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ small medium แล้วก็ large เนี่ย ผมบอกว่าจังหวัดขนาดเล็กนะครับ คือไม่ถึง 500,000 อันนี้ผมพิมพ์แบบนี้แทนแล้วนะครับ แล้วก็ medium เนี่ยล้านหนึ่ง แล้วก็ large สมมุติว่าผมใส่กันเหนียวไว้เลย 10 ล้านแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมขอ copy ตัว format หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมมานี่เดี๋ยวผมใช้ format painter ของข้อมูลเอาตัวนี้เป็นตัวอย่าง paint อันนี้ลงมา คราวนี้มาดูนะครับ เดี๋ยวผม insert อีกคอลัมน์หนึ่งดีกว่า ผมเขียน XLOOKUP ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูความแตกต่าง lookup value ก็คือตัว population ตรงนี้ แล้วก็ lookup array นะครับ ก็คือเนี่ยค่าตัวเลข อันนี้ผมกดฟังก์ชัน key F4 fix ไว้เลย แล้วก็ ส่งผลลัพธ์กลับมาเป็นอันนี้ แล้วก็ not found บอกว่าพิมพ์เข้าไปจะข้ามไปก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็โหมดคันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นเลข 1 ตรงนี้นะครับ exact match on next larger item นะครับ มาดูความเหมือนความต่างแล้วผมวงเล็บปิด คราวนี้เนี่ย มาดูนะครับอ๋อโทษทีตรงนี้ผมจะพิมพ์ 500,000 พิมพ์เป็น 50,000 เดี๋ยวนะครับ คราวนี้มาดูคำตอบของคอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้ G กับ H เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแค่ว่าตอนที่เราเอาข้อมูลใส่เข้ามานะครับ อันนี้เป็นแบบสไตล์ของ VLOOKUP นะครับ เมื่อก่อนเราต้องเขียนแบบนี้ เพราะว่าเขียนแบบนี้มันจะหมายถึง 0 จนถึงตัวถัดมา-1นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวมันเองนะครับ ไปจนถึงตัวถัดมา-1เดี๋ยวตรงนี้ผมควรจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ถ้าเป็น VLOOKUP เมื่อก่อน แล้วตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าตรงนี้ก็คือมากกว่าเท่ากับ 1 ล้านขึ้นไปนะฮะ อันนี้คือสไตล์ VLOOKUP เมื่อก่อน แต่อันใหม่นะครับ เราจะเขียนให้เป็นความหมายแบบนี้ก็ได้ เนื่องจากว่าเราใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพารามิเตอร์ตัวสุดท้ายว่า exact match หรือว่า next larger เนี่ยเราเขียนแบบนี้ก็ได้ แต่อันนี้ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ มาเขียนแบบนี้เดี๋ยวคนที่มาจาก VLOOKUP เมื่อก่อนจะงงนะครับ งั้นอันนี้ก็คือวิธีการใช้ตัว XLOOKUP นะครับ ซึ่งตัว XLOOKUP นะครับ เป็นได้ทั้งตัว VLOOKUP แล้วก็ตัว HLOOKUP พร้อมๆกันไปเลยนะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับ ผมก็เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วผมสร้างชีตใหม่แล้วกันนะครับ มาที่ชีตใหม่ แล้วก็เดี๋ยวขยายตรงนี้หน่อยนึง แล้วผมมาตัวนี้ place special นะครับ แล้วก็ transpose นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัว HLOOKUP เนี่ย ถ้าจะใช้ XLOOKUP ทำหน้าที่เป็น HLOOKUP เนี่ยจะเขียนยังไงสมมุติว่าผมมีแบบนี้แล้วผมให้ผู้ใช้ใส่ชื่อจังหวัดนะครับ สมมุติว่าเอาอ่างทองแล้วกัน ขอก๊อปตรงนี้มา แล้วผมบอกว่า XLOOKUP สมมุติผมต้องการรู้ว่าอ่างทองมีประชากรอยู่กี่คนนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ XLOOKUP อ่างทอง แล้วก็ตัว lookup array คราวนี้ชื่อจังหวัดนะครับ ข้อมูลเราเข้ามาแบบนี้เนี่ย เราก็ระบายตรงนี้บอกว่ามาหาว่าอ่างทองนะครับ อยู่คอลัมน์ที่เท่าไหร่ของข้อมูลอันนี้ แล้วก็พอได้เสร็จปุ๊บ เราต้องการจำนวนประชากร เราก็บอกว่าเนี่ย อย่างเช่นอ่างทองอยู่คอลัมน์ที่ 2 เดี๋ยวมันก็จะส่งค่า population ที่เป็นคอลัมน์ที่ 2 กลับมานะฮะ แบบนี้ เห็นไหมครับ เราจะได้เนี่ย 279 ก็คือตัวนี้นั่นเอง หรือว่าถ้าผมเปลี่ยนชื่อตรงนี้อ่างทองตัวนี้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพ เห็นไหมครับ ก็ได้ค่านี้ออกมา อันนี้ก็คือการใช้ XLOOKUP ที่ทำหน้าที่เหมือนตัว HLOOKUP นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการประยุกต์ใช้ตัว XLOOKUP แบบเบื้องต้นนะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการใช้ตัวฟังก์ชัน XLOOKUP ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ